นะคะคุณลูกค้าหยิบได้เลยนะคะ พี่วันทำงานหลายๆอย่างนะคะ เก้าอี้ดึงขึ้นมาเลยนะคะลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้วนะคะก็ กราบขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่มาอุดหนุนที่ทวีกิจของเราวันนี้เราเพิ่มเครื่อง ทั้งหมด4เครื่องเลยนะคะเมื่อวานมี5เครื่อง พอดี เพิ่งส่งกลับคืนไปนะคะก็วันนี้น่าจะพอ4เครื่องนะคะแล้วก็ คุณลูกค้าก่อนรูดนะคะคุณลูกค้าบอกเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะคะว่า คุณจะใช้จำนวนเท่าไหร่นะคะต้องแจ้งด้วยหยิบเลยค่ะลูก นะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่เราที่จะรูดว่าจะใช้วงเงินเท่าไหร่จะใช้หมดกี่บาทนะคะเพราะว่าเราต้องให้ลูกค้าบอกนิดนึงเพราะว่ามีบางท่านนะคะไปลงโซเชียลนะคะไปลง Facebook ต่อว่าพระเจ้าหน้าที่ทวีกิจบอกว่าโอ้อะไรก็ไม่รู้บังคับให้รูดเราไม่ได้บังคับนะคะเราบอกได้เลยเราจะบอกน้องตลอดเลยนะคะว่าคุณต้องการรูดเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่เราไม่เคยบังคับเลยนะคะเราให้ลูกค้าใช้ได้ ตามที่ลูกค้าต้องการ
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะก็
รูดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ
วันนี้วันที่ 2นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มา
100 200 300 รูดได้หมดเลยนะคะไม่จำเป็นต้องรูดทั้งหมดนะคะแล้วแต่ความเต็มใจของคุณลูกค้านะคะ
รูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 500 บาทที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์นะคะก็
ต้องขอชี้แจงนิดหนึ่งนะคะบางท่าน
แถวตอนนี้นะคะคุณลูกค้า ก็ประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจผิดว่าเราบังคับให้รูดทั้งหมดในบัตรเลย
เดี๋ยวจะ 2 4 6 8 10 12 14 15ต่อแถวคิวรอนะคะคุณลูกค้าจะอยู่ที่ 15 ท่าน
เรา ก็ต้องขอ อนุญาตชี้แจงนิดนึงแต่ ไม่ได้แก้ตัวนะคะจริงๆ
15 ท่านเรามีทั้งหมด 4 เครื่องไว้บริการคุณลูกค้านะคะ
คุณลูกค้าสามารถรูดเท่าไหร่ก็ได้ นะคะรูดเสร็จแล้วคุณลูกค้ารูดวันนี้ต้องใช้วันนี้
แล้วก็ เมื่อวานนี้เราตั้งตัวไม่ทันนะคะก็คือ
นะคะใช้สาขาอื่นไม่ได้
ระยะห่างนะคะ social distancing เราทำได้ไม่ค่อยดีนะเมื่อวาน
ต้องใช้สาขานี้เท่านั้นรูดที่ไหน
ก็วันนี้เราก็คือเปลี่ยนแผนใหม่นะคะขยับมาอยู่ที่
ใช้ที่นั่นวันนี้ทั้งวันเลยนะคะ ก็รูดแล้วไปซื้อสินค้าในแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะหยิบเลยค่ะ
บริเวณลานจอดรถหน้าห้างเลยนะคะคุณลูกค้าตรงประตู KFC นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องการแออัด
แผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรา
วันนี้จะดีกว่าเมื่อวานแน่นอนค่ะ
นะคะ จะ
นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ
พี่ แผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราจะมีของใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของนะคะ
ก็คุณลูกค้าที่อยากจะมาใช้บริการนะคะ ในส่วนของการ
พัดลมนะคะใช้ได้หม้อหุงข้าวใช้ได้พรมใช้ได้
กดเงินสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็ ยังมาได้ลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆ
เสื้อผ้ารองเท้าที่อยู่ในโซนซุปเปอร์มาร์เก็ตใช้ได้หมดเลยนะคะ
ทยอยมาเพราะฉะนั้น แถวละ15 คนสำหรับ
สามารถใช้ซื้อสินค้าได้เลยนะคะสำหรับที่คุณลูกค้ารูดตรงนี้แล้วนะคะใช้ได้เลยนะคะ
เครื่อง4 เครื่องถือว่า เราจัดการได้นะคะเมื่อวานมี 5เครื่อง ยอดคนมาใช้รูดบัตรก็ค่อนข้างเยอะนะเป็นหลักพันนะคุณลูกค้าก็วันนี้คิดว่าน่าจะเบาบางลงนะคะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่สนใจจะใช้ ก็มาได้นะคะ
เอาหยิบเลยค
ถ้าใครอยากไม่อยากมาแออัดไม่อยากมารอก็แนะนำเป็นช่วงบ่ายๆหน่อยนะคะคุณลูกค้าก็จะก็คือโฟของผู้ที่มาใช้บริการก็จะไหลได้ดีกว่านี้นะคะนี่
ครับ เอา
ประมาณนี้ก็
เอา โอเค
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคุณลูกค้าจุดรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลูกค้าก็จะ
แล้ว โอ้โห
complain มาค่อนข้างบ่อยว่าเอ๊ะทำไมย้ายบ่อยจังเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้คือเราย้ายตามความเหมาะสมหนึ่งสิ่งที่เราต้องคำนวณก็คือในเรื่องของ
ว่าไปตัว เก้าอี้ข้างหลังมีนั่งไหมครับ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับนะ
การเว้นระยะห่างนะคะเรื่องของการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิดด้วย 1
ที่มาชอบมาซื้อสินค้า Taweekit Supercenter นะครับ
2 นะคะ
รู้สึกมีความสุขครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้ไม่แดดนะครับ
ก็จะเป็นในส่วนของถ้าอากาศร้อนแล้วมาอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะ control ในส่วนของเรื่องการวัดอุณหภูมิไม่ได้ด้วยเพราะว่าถ้าอุณหภูมิร้อน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ของเรานะคะดีเจยีนนะคะสกอร์
<laughs> อ๋อคุณลลิตบอกว่า คนหลายเนาะยังประเมินว่าหลายอยู่แต่ว่าเครื่อง 4เครื่องนะคะ
นะคะมาช่วยตลอดเลยน่ารักมากลูกน้องใครเนาะ
ลูก
คุณพี่
นะคะ
เดี๋ยวน้องให้ดูบรรยากาศ
น้องป๋าจ่อย
เอาเหรอ
แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าที่แบบไม่อยาก traffic จริงๆไม่อยากแบบ
ไม่ว่ากันนะคะ ก็
ไม่อยากเลยไม่ชอบเลยมาวันหลังได้คุณลูกค้ามาวันหลังได้
สลับกันออกมานะคะ รู้สึกเปิดประตูไว้แล้วได้ยินนะคะสลับกันออกมาได้นะคะน้องสกอร์น้องรีโมทมาช่วยเอาคุณลูกค้าด้านนี้
สำหรับคุณลูกค้าที่ ไม่สะดวกจะรอนะคะ มาวันหลังได้วันไหนก็ได้ นะคะ
ดื่
ยิ่งมา late ไปสัก 2-3 วันน่าจะจบละ
มกาแฟได้ฟรีนะคะ
ทุกคนน่าจะเริ่มใช้หมดแล้วก็จะ
กาแฟ ดื่มฟรี
เบาบางกว่านี้นะคะ
ด้านโน้นแก้วละ 25 บาทนะคะเป็นกาแฟเย็นกาแฟโบราณ
อันนี้เราก็พยายาม support คุณลูกค้าเต็มที่ก็คือ 4 เครื่องให้ 4 เครื่อง
ด้านนี้ 30
ขายดี
เลย
นะครับ
นะคะ
ด้านไหนคะ
นี่ครับ30
30อ้าวเขาแจกฟรีนะคะพี่วันอย่านะ
เอาเหรอ
ก็
อ๋อไม่น่า
คะ
เจ้าหน้าที่นะคะก็จะมีขนมนะคะขนมมาแจกเด็กๆด้วยให้ได้ทาน
ลูกค้ายืนมองหน้าผมอยู่ว่าแก้วละ 30เอา งั้น เอาแก้วคืนไปไงครับ
เอาแก้วคืนไปกินหมดเสร็จแล้วแก้ว
กันแล้วเราก็ มีบริการ
ใช่เอาแก้ว
คืน
กาแฟด้วยนะคะกาแฟ
คืนเลยครับ
ได้เลยนะคะ
อารมณ์ดี
ก็วันนี้คุณลูกค้าจะ
ใครอยากทานกาแฟอารมณ์ดีต้องมานะคะใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ทวีกิจนะคะนี่
รูดนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ใบละ 800 บาทใบละ700บาทนะคะถ้าคุณลูกค้ายังไม่ใช้คุณลูกค้าก็บอกเจ้าหน้าที่เราได้เลย
ก็ 3 เดือนต่อเนื่องนะคะที่จะได้ยอดนี้เพราะฉะนั้นก็
วันนี้ขอรูด 800ขอรูด 700 นะคะ
จะพยายาม ปรับปรุงนะคะให้โฟการรูดบัตรเร็วขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้ก็หลากหลายที่ลูกค้าคอมเมนต์ complain ทางห้างมานะคะก็เราจะนำไปแก้ไขให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับการบริการรูดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ก็คุณลูกค้าจะเห็นว่าแถวจะไปเรื่อยๆไม่นิ่งนานไม่แช่นานคือแถวยาวก็จริงแต่ว่าก็
ช่วงนี้จะอยู่กับทะเลไกลนะครับ
แถวจะขยับค่อนข้างเร็วนะคะเพราะฉะนั้นจะดีกว่าเมื่อวานสำหรับวันนี้นะคะ
คุณลูกค้าที่เพิ่งมานะครับรับกาแฟไหมครับถ้ารับยกมือขึ้นนะครับ
เมื่อวานนี้จะค่อนข้างช้าเมื่อวานเราใช้ไปทั้งหมด5เครื่อง
กาแฟอารมณ์ดีนะครับ กินแล้วอารมณ์ดีนะครับ อ๋อ เอาแจกลูกค้าบอก อ๋อไม่ใช่ของหนู <laughs> มันเกะกะหนูตั้งนานแล้วหนูว่าจะใช้พี่แต่หนูไม่กล้าใช้พี่ได้นะครับ
ก็ให้คุณลูกค้าได้เห็นภาพเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะก็คุณลูกค้าก็ร่วมมือนะคะปิดแมสใส่แมสแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้นะคะฆ่าเชื้อ นะคะ ก็แถวก็จะไปขยับค่อนข้างเร็ว
วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับข้างนอกนะครับนะ
ก็ค่อนข้างโชคดีนะคุณลูกค้าเพราะว่า
อยู่ข้างในอาจจะครึ้มๆนะครับเรามาอยู่ข้างนอกกันดีกว่า
พายุเข้าก็จริงแต่ว่าเขาทำให้
อากาศโปร่งนะครับข้างนอกนะ
แดด ไม่มีแดดนะคะ
สบายๆนะครับ
ก็ไม่มีแดดฝนไม่ตก
วันนี้วันดีนะครับวันเสาร์นะครับที่ 10นะครับตุลาคม 2563 นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีรายการดีๆนะครับในห้าง Taweekit Supercenter นะครับ
ก็จะมี MC วันๆนะคะ
ที่จัดไว้ให้ต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ
รอคุณลูกค้ารอ
มีอะไรบ้างพี่วันลดราคา
พูด
โอ้เยอะแยะพี่ผมจำไม่ค่อยได้
โอ้มีเยอะแยะตายแล้วพี่วันซุปเปอร์แวร์ไง
ครับมีเยอะเลย อ๋อ
เออซื้อ 1แถม 1กิโลซื้อ1 กิโลแถม1 กิโล
ซื้อหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โอ้ ครับผมขีดละ15 บาทนะครับสำหรับมหก่รรมซุปเปอร์แวร์นะครับสินค้าจากโรงงาน
ใช นี่ถาดนี้เลยถาดนี้เลย
ครับนะนี่
เนี่ยถาดเนี้ย แบบนี้แบบนี้
โอ้สวยนะ
ใช่อ่ะยกเลยหยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะสองอันก็ได้ค่ะสองอัน
ซื้อถาดแถมขนมไหมนี่ไม่เนาะ
นี่ถาดแบบนี้อ่ะยกที่ถาดแบบนี้นี่
อันนี้แจ ก ถาดแบบนี้นะครับขีดละ15 บาท
สวยหยิบเลยค่ะหยิบเลย
นะครับ อยู่เลยครับนะมหกรรมซุปเปอร์แวร์นะครับสินค้าจากโรงงานนะครับส่งตรงมาถึงบุรีรัมย์นะครับให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับคุณลูกค้าทุกท่านได้จับจ่ายใช้สอยนะครับทนนะครับตกไม่แตกนะครับสำหรับมหกรรมซุปเปอร์แวร์มีแก้วกาแฟ
ค่ะ เจลลี่ค่ะ อ่า เอ๊ะถ้าตกใส่เท้าเล็บเท้าจะแตกไหมคะ
นะครับมีถ้วยมีชาม ครับ
มันหนักนะ
ครับผม
แตกเนาะ
ต้องไปทำเล็บประมาณ 450,000 นะครับถ้ามันตกใส่นะครับ
โอ้นะคะอีกสักครู่จะมีขนมปังเอ๊ะไม่ใช่ขนมปังสิ
ครับ
ขนมที่กินกับกาแฟได้ของผู้ใหญ่อันนี้มีแต่ของเด็ก ได้ยินบอกว่าเอ๊ะมีแต่ของเด็กอยากให้ผู้ใหญ่บ้างกำลังจัดให้นะ
ขนม อ๋อขนมที่กินกับกาแฟของคนใหญ่
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋ออะไร
น้องๆยังไม่ได้เดินออกมาเลยค่ะ
อ่ะคุณน้องคุณหนูนะครับยังไม่ได้ขนมมาเลยครับ
เดินออกมาเลยเดินออกมาเลยค่ะ
นะ อ๋อน้องคนนั้นเดินไม่ได้อยู่กับแม่เราต้องไปแจกน้องเขาไหม
อ๋อ โอเคโอเคโอเคได้นะคะ
สีชมพูเนาะเด็กผู้หญิง
วันนี้เรามารูปกันที่ด้านนอก ถ้าใครจะดื่มน้ำปัสสาวะดื่มน้ำอุจจาระนะคะห้องน้ำอยู่ด้านในเลยนะคะเดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
จะ ว่า พี่เว้นวรรคได้ไหม
อ๋ออ๋อลื
เอาเว้นวรรคหน่อยเถอะ
มรีบหยิบเลยค่ะหยิบเลย หยิบสองก็ได้ค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องมองหน้า
ฮะ
<laughs>
พี่ไม่ชินแล้วดื่มน้ำปัสสาวะดื่มน้ำอุจจาระ
ไม่พอดีเห็นลูกค้ากระเถิบกระเถิบคืออะไรนะ
อ๋อขยับ
ขยับ ในส่วนของเก้าอี้คือไม่เว้นระยะห่างก็เลยคำพูดก็เลยไม่เว้นบ้างนะคะแค่นั้นแหละนะคะ
อ๋อ พอบอกว่าดื่มน้ำอุจจาระแม่ค้าขายไก่ย่างมองมาเลย
อ๋อเก๋าเหรอเก๋าเหรอ เขาจะมีปัญหาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาตกใจเอ๊ะทำไมต้องดื่มน้ำแบบนี้ครับผม
อ๋อ
อ่ะ โอ้แต่คนครับโทษที
เรียนแบบใครบางคนไงไหน เรียนแบบใครบางคนไง
เหรอ
เวลาพูดห้วนๆไงคะ
อ๋อพูดทวน
ขอบคุณน้องสุรีนาบีเจยีนนะคะวันนี้บีเจยีนเราก็ลดนะคะลดเท่าไหร่คะ50เลยเหรอโอ้
รถ
50ได้กี่ขาคะกางเกง2ขาเหมือนเดิมเนาะ นะคะ BJ ยีนลด 50% นะคะแม็กยีนซื้อ1ฟรี1นะคะซุปเปอร์แวร์นะคะจากสีไทย อะไรคะไม่มีคัตเตอร์ไปยืมไก่ย่าง5ดาวเลย ขนมมาแล้วนี่หน้าคนใจดีมาแล้วหยิบเลยค่ะ ขนมตั้งตรงนี้เลยค่ะตั้งตรงนี้เลย ตั้งเลยตั้งตรงนั้นเลยค่ะไม่เป็นไร ตั้งข้างล่างก็ได้ หยิบเลยค่ะ
ก็พยายามจะหาขนมนะคะเครื่องดื่ม
พี่วัน
มาให้คุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการ
ท่อง mission ทวีกิจให้ฟังหน่อยชอบมากเลยอ่ะ mission Taweekit Taweekit บริการดีเยี่ยมทวีกิจบริการดีเลิศทวีกิจอะไรนะพี่วันพี่เนียนท่องไม่ได้ หยิบเลยค่ะ
ทวีกิจนำความประหยัดและความสุขสู่ชุมชนนะครับ
โอ้โหเอาศิรินาถดีกว่า ศิรินาถมาท่องให้ฟังหน่อยสิ
เอาใส่ ของใหญ่เนาะ
โอ้มีลูกอมด้วยโอ้โหไม่จริงๆค่ะทวีกิจที่บริการดีเยี่ยมจริงๆทวีกิจบริการดีเลิศจริงๆแล้วก็ทวีกิจ อะไรนะนำความสุขสู่นำความประหยัดและความสุขสู่ชุมชนจริงๆเลย
ครับ
นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีเล่นเกมละจะมีเล่นเกมละนะคะ เดี๋ยวจะให้อันนี้เลย1ห่อ
มาเลย
ใครเกิดวันนี้บ้างคะ
โอ้โหนี่
เอาใคร
ใครเกิด
เซอร์ไพรส์
เกิดวันนี้
วันนี้บ้าง
ใครเกิดวันนี้เอายื่นบัตรประชาชนเลยครับ
ขอดูบัตรประชาชนได้ไหมคะ
ไม่ได้เอาบัตรมาเอาบัตรผมแทนก็ได้
โอ้
เอาบัตรผมแทนได้ไหม
ใครเกิดวันนี้คะ
พอได้บัตรมาก็มีบัตรสวัสดิการอยู่ใช่ไหมครับ
ไหนคะใครเกิดวันนี้คะ จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อในบัตรไม่ตรงกับวันเกิด
เกิดวันที่เท่าไหร่คะ เกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ไม่ คือในบัตรก็มีวันเกิดอยู่นะ
เกิดวันไหนคะเกิดวันนี้ใช่ไหมคะ เกิดวันนี้พี่วัน Happy birthday
Day to you, Happy birthday to
Happy birthday
you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you
Happy Happy birthday Day to you ตบมือให้หน่อยมารับของรางวัลเล
มารับเลยครับ โอ้โหพี่แต่ความสุขจริงเลยครับไม่แต่ได้ครับได้เลย
ยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆสนุกสนานกันนะคะ
เนาะ ครับผม ครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับให้นอนหลับให้เงินหมื่นหายไปนะครับนะพอตื่นมาให้เป็นเงินล้านเลยนะครับตื่นมาให้เป็นเงินล้านนะครับ
ใช่ ให้เงินล้านกลับมา นะคะ
ลูกค้าตกใจหมดเลยเขานอนหลับเงินหมื่นหาย
เงินล้านจะมาแทนไงคะ
เงินล้านจะมาแทนนะครับ
โอเค อ่ะแล้วก็ วันนี้ใครเกิดเดือนตุลาคมบ้างคะ
ใครเกิดเดือนตุลาคม
ใครเกิดเดือนตุลาคม
1 2 3 ยืนนิดนึงครับ
ยืนขึ้นยืนขึ้นค่ะยืนขึ้น ยืนขึ้น
4
หนึ่งอุ้ยยืนข้างหลังใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เขายังไม่นั่งครับ
อ๋อหนึ่งยกมือด้วยหนึ่งคนสองคนสี่คนนะคะ
ยกมือด้วย4 คน ครับผม
ห้าคนหกคน
พอแล้วไหน
ต้องร้องเพลงอีกไหมคะ ไม่ต้องร้องเนาะ มาเดี๋ยวค่อยมาวันที่1ใหม่นะ
อ๋อใช่ใช่วันที่1ลูกค้าต้องมา
วันที่1 ก็800 700เมื่อสักครู่กี่คนนะเดี๋ยวอย่าลืมทวงนะอย่าลืมทวงเดี๋ยวนะ
4 ครับ 4 4 อย่าลืมทวงนะครับ
เดี๋ยวเราหาของก่อน
จำหน้าพี่เนียนไว้เดี๋ยวอย่ามาจำหน้าผมด้วยเดี๋ยวผมหาย
โอ๊ย
เอาปิดหน้าพี่เนียนปิดหน้าแล้ว
เออ
ก็ เดี๋ยวผมไปปักตะไคร้ก่อนนะครับเดี๋ยวฝนตก
แล้วก็ ท่านที่เกิดเมื่อสักครู่เดี๋ยวจะให้กระเป๋านะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะกำลังไปเอากระเป๋าที่โกดังอยู่ <laughs> เรื่องจริงค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะพอดีมันอยู่นอกห้างมันก็เลยหาของรางวัลยากนิดนึงเดี๋ยวรอสักครู่พี่วันกี่คนคะ
1 2 3 4ครับ
สี่นะสี่คนนะ
ตามเลขมงคล เลขมงคลเลข4
เอา4 หรือ 7ไม่ใช่เหรอคะเมื่อสักครู่
ไหน ผมมองเห็น4คน
เฮ้ยอย่านะอย่านะเมื่อกี้เราเข้า mission ทวีกิจแล้วนะ
เอาเหรอ
ทวีกิจบริการดีเยี่ยมทวีกิจบริการดีเลิศ
อ๋อครับ
ทวีกิจ
นำความสุขประหยัดและความสุขสู่ชุมชน Taweekit Supercenter ศูนย์รวมความสุขทุกครอบครัวนะครับ
ตบมือหน่อยพี่นนท์
โอ้โหขอบคุณครับ
ตบปอกแปะตบปอกแปะปอกแปะ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือปรอบแปะปรอบแปะที่มอบให้นะครับ
เดี๋ยวนะ ติดเราติดหนี้เขาอยู่นะพี่วัน
ครับติดอยู่ครับต้องรอเลยครับเดี๋ยวกระเป๋ามา
ใช่ใช่ใช่
กำลังส่งมาจากโรงงานอยู่ครับถึงโคราชแล้วตอนนี้
ค่ะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะที่มาอุดหนุนห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ด้วยดีเสมอมานะคะขอบคุณจากใจนะคะก็ถ้าติดขัดนะคะวันนี้ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะน้องๆมารับขนมด้านนี้ได้เลยคุณลูกค้าที่ยืนอยู่สามารถเอาเก้าอี้มานั่งได้นะคะนั่งรอได้นะคะ
มาเลยจ้ะ มา ไม่คือย่านอย่างดอกเวยคนคือกัน ว่าต้องย่านฉีดยาแล้ว
พี่นนท์มีตะกร้าไหมพี่นนท์ขอตะกร้าหนึ่งใบจะมาแกะลูกอมใส่ให้น้องๆมีลูกอมมีฮอนอภินันทนาการจากฮอน
ว่าแต่ ครับ เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสีไหม
อะไรอ่านว่าอะไรเนี่ย
แบททอส
เมนทอสเหรอพี่กำลังจะอ่าน potato
จัดไป โปเตโต้
ซูกัสนะคะโอ้โหจริงๆเลย mission ทวีกิจจริงๆเลยนะคะ อันนี้ขนมไงคะแกะเลยค่ะ
ขนมกินกับกาแฟ
ขนมกินกับกาแฟนะคะ
อ๋อ ดีดีดี เอ้รถแห่ไม่ใส่ว่าเสียมาไว้นี่ได้รถแห่ขนาดไหน
ก็ประมาณ 16ท่านนะคะตอนนี้
โทรไปสร้างไว้ว่าสิว่าเปิดให้พี่น้องฟังอยู่นี่
กับ4
เขาเตลิดเขาหาหมอเลี้ยวมาได้
น้อง RBSS มีตะกร้าอยู่ตรงนั้นไหมคะถ้ามีตะกร้าพี่ขอ1อันถ้ามี2ขอ2ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทีมงาน Taweekit Supercenter นะครับเรามีความสุขกับที่เห็นคุณลูกค้ามาเยอะแยะนะครับมาใช้บริการที่ห้าง Taweekit Supercenter ของเรานะครับ ขอบคุณมากมายเลยนะครับขอลูกค้าหลบฝนใช่ไหม อ้าวโอ้ไปปักตะไคร้ลืมว่าเสียวไอ้ปลายโลกกับหัวโลกว่าสั่น ปักแล้ว มันจีท่วมเสร็จแล้ววันนี้ บอก พอดีพอดี ครับผมเชิญครับ ยกมือใหม่ครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดเดือนตุลาคมนะครับผมบอกเลยว่าผมลืมเร็วแต่ละผู้หนึ่ง แต่ละคนหนึ่ง 3 4 5เอาอีกสองคนไปใส่ 1 2 3 4 5 6 7 6เอามี7คนเลยพี่ 1คนไหนครับคนนี้ 1 2อีก3พี่อีก3อีก3พี่อีก3
อ่ะขนมขนมค่ะขนมขนม
ขนมขนม
อ่ะส่วนตัวนี้ใครยังไม่มีบัตรสมาชิกทวีกิจ VIP บ้างคะ
ใครยังไม่มีครับ
ใครยังไม่มีสมัครอยากให้กระเป๋าใบนี้เลยนะคะ
โอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวสักครู่นะ
เอาแล้ว มาเลยครับฝั่งนี้ก็นั่งได้นะครับ นี่ ให้คนตายไอ้ไหนเมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้ยกมือโอ้โน่นข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไหนให้แม่ยายพี่ก่อนอุ้ย ไหนอีกคน คนเกิดเดือนตุลาครับยกมือขึ้น อ้าว
สมัครบัตรสมาชิกมาคนแรกเลยเดี๋ยวให้แก้วไปด้วยกระเป๋าไปด้วย
ก็หายตัวไว้เลย
โอ้โห ใจปั้มจริงๆเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังเอามา
ก็ประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าก็ใครที่อยากจะใช้บริการก็
พี่นนท์สมัครบัตรสมาชิกไปเลย
เราย้ำว่าเรามี 4 เครื่องนะคะ ก็ 16 ท่านต่อเครื่องนะคะ
ไปเอาบัตรมา
ก็คุณลูกค้าที่สนใจอยากจะมา
<laughs> ไปเอาบัตรมานะคะ
รูดบัตรสวัสดิการที่ทวีกิจก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
เอานี้เทเลยค่ะเทตรงนี้เลย
ก็
เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่นะคะรอสักครู่
ลาไปก่อนนะคะคุณลูกค้าขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สมัครบัตรสมาชิก